สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊ไปอีกแล้วนะคะ ในช่อง bai fern นะคะวันนี้ใบจะพามาเล่นเกมงานเลี้ยงของราชินีนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือ add ไลน์ bai fern มาได้เลยนะคะ เกมนี้อยู่ในค่าย PG นะ มาเริ่มกันเลยนะ มาดูกันนะคะว่าเกมนี้จะแตกให้หรือเปล่านะคะ ใบมีทุนมาแค่ 30,000นะ มาลองเล่น bet ละ100กันดูนะคะ ว่าจะแตกให้ไหม เริ่มกันเลยค่ะ เรามาหมุน auto ไปก่อนนะคะ10หมุนนะ เริ่มเลยค่ะ วันนี้จะแตกให้หรือเปล่านะ มาดูกันนะคะ เหลือ5หมุนนะคะ3หมุน อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากเป็นสมาชิกนะคะ ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือ add ไลน์ bai fern มาได้เลยนะคะใบพร้อมตอบ24ชั่วโมงนะ สมัครกันเข้ามานะคะ จะไหลให้หรือเปล่านะ ไม่ไหลนะคะ มาเริ่มซื้อกันเลยนะ ไปเริ่มค่ะ จะแตกให้หรือจะโดนแดกนะวันนี้ลุ้นกัน เหลือ8หมุนนะ ไปค่ะไหลยาวๆไปเลย ไหลไปไหลไป เหลือ4หมุนนะ
Welcome to Fukfrix Remix.
ไหลอยู่นะ คูณ4แล้วนะ คิวลงมาอยู่นะคะ คูณ5แล้วนะ 1,000 นะรอบนี้ คูณให้อีกนะ คูณ6แล้วนะ 15,000 นะคะ ว้าว คูณ7แล้วนะคะ มาได้สวยนะ ซื้อไป 7,500 นะคะกำไรบานเลยค่ะ คิวต่ออยู่ A ลงมาไหม A ลงนะคะ ต่อไหม แยกต่อนะ แยกมาไหมไม่มานะคะ ถือว่าแตกอยู่นะ 16,000นะคะรอบนี้อ๋อปังอยู่นะคะทุกคน ต้องไปตามนะใครที่อยากตามนะคะอย่าลืมนะคะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะหรือแอดไลน์ bai fern มาได้เลยค่ะ เหลือ2หมุนนะ วันนี้ก็แตกอยู่นะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ